ครับสวัสดีช่วงบ่ายนะครับวันนี้มาติดตามแปลงของงานพี่หนูนะครับเขตชุมนุมสูงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้ 28 ตุลา 65 นะครับ เรามาติดตามที่ว่าระยะละเอียดตีนหนูและให้น้ำในทรงพุ่มนะครับ เรามาดูกันนะครับระยะ ที่แบ่งเป็น3ระยะก็คือระยะแรกนี่คือไข่ปลา ตาปู แต่ตอนนี้นะครับเข้าสู่ระยะที่3นะครับคือเหยียดตีนหนู เกษตรกรก็คือจะให้น้ำอยู่ในทรงพุ่มนะครับประมาณ10นาที15นาทีนะครับแล้วแต่สภาพพื้นที่นะครับ เรามาดูกันนะครับ ที่ว่าทำไมให้น้ำอยู่ในทรงพุ่มนะครับก็คือ เราจะให้น้ำพัฒนาช่อดอกนะครับ 7-10 วันนะครับก็จะเป็นรุ่นต่อไปที่ว่าจะเข้า นะครับ เป็นมะเขือพวงเล็กนะครับ และตอนที่ว่าช่อดอกเฮียมันจะต้อง
ยิงเนี่ยไว้กิ่งละ2 ลูกมันก็ 50-60 ลูกนะเนี่ย
ฮะ <laughs> ได้เราเหียว่าไอ้ว่าช่อดอกเนี่ยเราตะโกนแต่งแบบไหนอะว่าสมมติเราอยู่ปลายกิ่งมากเราจะให้มัน
แค่นี้ก็ตีทิ้งแล้วเนี่ย
อันนี้อยู่ในว่าช่องนี้มั้ย
ไอ้เนี่ย
อ๋อ
นะ
เหลือแค่นี้ก็พอ
คือแต่นี้พอช่วงยังว่าที่ เมตรป่ะเนี่ย
โยงง่ายว่ามัดเชือกนี่โยงปุ๊บ
โยงง่ายใช่ไหม มันก็
อ๋อ
จังหวะช่องไฟที่เราจะโยง
มันมา ดอกมันมาปลายกิ่งมันก็จะโยงยาก
เราจะโยงอยาก
อันนี้มัน8 ปีเนาะ8ปีปะใช่ไหมแปลงเนี้ย
แปลงนี้8ป่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง7นะ
7 ปี
7 ปี
7 ปี
เนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยไว้ได้กี่ไอ้นั่น
4
หนึ่งสองหนึ่งสองสี่ลูกเนาะ
4ไหม
สี่ลูกไหม
4 ลูก
สี่ลูก
ถ้าเราไว้น้อยก็ไปจัมโบ้ใช่ไหม
ใช่
เราดอกมันจะใหญ่แล้วมันจะเป็นจัมโบ้นะ แล้วพอเรารัดกิ่งที่ว่าเราจะโยงเนาะมันก็ยังทำงานง่าย นะ
ค่ะ
ทำงานง่าย
แฮะ
นะ ก็ จังหวะที่ว่าเนาะว่าไอ้ทำไมชาวสวนก็ต้องว่า ให้มันมีดอกเข่าโคนกิ่งเพราะโคนกิ่งก็จะทำงานง่ายปลายกิ่งก็ต้องตีทิ้ง
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องตีอย่างเงี้ย
อ่า
อันเนี้ย
ทิ้งมัน
ถ้าอันเนี้ยมันกำลังอุ้ย อ๋ออันนี้เราสามารถรูดได้เลยใช่ไหม
ไว้แค่นี้ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ไหวหรอก เนี่ยค่อยทิ้งหมดแล้วแหละ
อ่า อ๋อก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดปะ
ผมว่าอย่างนี้
ไปถึง
อย่างนี้
นู
แค่นั้น่
น
มันตีทิ้ง
ทิ้งได้
อ๋อ
ได้ใช่ไหม
ไว้ถึง
อย่างนี้ทิ้งได้หมด
ตีทิ้งก็จะมีจังหวะช่วงแค่
อย่างนี้ก็3 ลูกเต็มที่
สามลูก
กิ่งนี้ก็ไม่ต้องโยงเนาะแข็งแรงไหม กิ่งนี้แข็งแรงพอกิ่งใหญ่
ใหญ่
เราไม่ต้องโยง
3 ลูกกำลังดี
3 ลูกกำลังดี
สามลูกกำลังดีไม่ต้องโยง
แต่ต้นเนี้ยมันคิด
กิ่งอย่างเงี้ยกิ่งแค่นี้ลูกเดียวพอ
เนี่ยนะ
อ๋อกิ่งเล็กๆลูกเดียวก็พอ
ก็เนี่ยมันคิดกิ่งอย่างเงี้ยเนี่ย
กิ่ง
อ๋อ
สามสี่กิ่งแล้ว
สั่งดูกิ่งด้วยเนาะ ถ้ากิ่งไป
เวลาไว้ก็ต้องดูกิ่ง
ต้องดูกิ่งด้วยถ้ากิ่งไหน
อันนี้มันเริ่มเป็น ไข่ปลาเริ่มเหยียด
ไข่ปลาเหยียด
ตีนหนู
ตาปู
ตาปูก่อน
ตาปู
ไข่ปลาตาปูเหยียดตีหนู
ตาปูแล้วก็เหยียดตีนหนู
ไข่ปลาก่อนตาปูยังไม่เหยียดที่รู้อ่ะอีกสัก
อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เหยียด
อาทิตย์
ทิศหนึ่งนะ
ตีนหนู น้ำก็ยังต้องให้ในทรงพุ่มอยู่
ไม่ต้องอัดน้ำสักทีไม่เหยียดแล้ว
อันนำสัก7 วันเหยือดไหมเหยือดเนาะ5 วัน 7 วันมันจะเหยือด
เหยียดตีนหนูไอ้พวกนี้ที่อันไหนไม่ไปมันก็จะหลวง
ร่วงใช่ไหม อันไหนที่ไม่ไปก็จะร่วง อ๋อ อุ้ยแต่มันติดจริงๆกิ่งละ2 ลูกก็เอาไม่ไหวแล้วเนาะ
อุ้ยสิงสองลูกเนี่ย60 กว่าลูกแล้วเนี่ย
ต้นประมาณนี้ได้60 เนาะ
ต้นเนี้ยไว้ได้แล้วเนี่ย
60ได้ไหม
50 ลูก
60 ลูก
60 ลูกนะ
ตัวนี้เป็นโลเนี่ย
ทุเรียน7 ปีเนาะ
ใช่
ถ้าไว้ได้ก็ ประมาณ 70 ถึง 80 ลูก
เนาะ 70 ลูก ลูกละกี่กิโลอ่ะ
เราไม่เอาใหญ่มากไง
เราเอา3 โลเต็มที่อ่ะ
เรีย 3 โลครึ่ง
3 โลครึ่งอ่ะเฉลี่ย 3 โลครึ่ง
ประมาณ 3 โลครึ่งเข้า กล่อง
เข้ากล่องเนาะเฉลี่ย3 โลครึ่งแล้วเราทำ เดี๋ยวเวลาเราจะแต่งขาด ไอ้ตอนที่เป็นหางแย่เป็นลูกเล็กเป็นอะไรอีก
เดี๋ยว นี้เขานิย มไซส์เล็ก
นิยมใช้เล็กที่ว่าเป็น2
นิยมไซส์
โลฝ่าๆใช่ไหม2 โลครึ่ง3 โล
เป็นไซส์ส่งออกที่เป็น
ใช้ต้องออก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วนะ
เวียดนาม เวียดนามมาเลเซียพวกเนี้ยเขาจะไม่ใช้
ใหญ่หน่อยนะหนามโตก็ตีมตกไส้หมด
น้ำโต <laughs> ดีตกใส่
แต่ส่วนมากจะโตได้นะลูกใหญ่
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นทุเรียนสาวไง
ใช่ ที่นี่การบริหารจัดการข้างล่างเนาะเราเหียว่าทำไมไอ้ผมว่าไอ้ระยะเนี้ยบางคนก็ไม่ใส่แคลเซียมโบรอนนะ เขามีปัญหาเยอะนะ ตอนเนี้ยแคลเซียมโบรอนนะ
สำคัญ
สำคัญมากเลยเพราะตอนเนี้ยอากาศว่าเช้าเย็นเย็น กลางวันร้อนบ่ายบ่ายฝนตก
วันหนึ่ง3ฤดู
อันหนึ่งสามฤดู เอาเถอะ นะครับ กิ่งค่อนข้างจะดีครับกิ่ง
เนี่ยเวลา
แต่กิ่งสมบูรณ์มากเลยนะ
มา
สมบูรณ์
โบหล่นอยู่
โบรอนเดียวนะ
ใช่
ถ้าเกี่ยวมันช่วยลดการลด
จะลดการลดร่วงนะ
แคลเซียมโบรอนช่วยลดการหลุดร่วงนะคะ
จะมีกิ่งที่ว่าใช้ได้ลูกเดียวก็มีอยู่ที่กิ่งนั่นนะ กิ่งนู้นกิ่งนี่
ข้าง บนน่ะส่วนมากก็ไว้ลูกเดียวก็พอ
ไม่ลูกเดียวก็พอ
ข้างบนเราจะไว้แค่ลูกเดียวนะคะ
เพราะข้างบนน่ะถ้าไว้เยอะ เวลาลมมาแล้วมันร่วงมาปะทะข้างล่าง
ถ้าข้างบนไว้เยอะเวลาลมมามันก็จะร่วงนะคะ
หางพินาศหมด
มัน
เนี่ย
ลมมาไปนะ
ดอก
แปลงนี้นะคะ60 ต้นนะคะแปลง7 ปีนะคะของพี่หนูนะคะเขตชุมนุมสูงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะอันนี้เราก็เข้ามาในสวนนะคะ แปลงเล็กนี่60
ข้าว
ต้นนะคะคือตอนนี้มี
แล้วถ้าแปลงนี้รู้ว่าอะไรอ่ะ
ดอกระยะ
ที่ตอน
ไข่ปลาตาปูทั้งหมดทุกต้นเลยนะคะคือมาพร้อมกันเลยนะคะก็น่าจะได้รุ่นเดียวเลยนะคะการจัดการในสวนก็จะง่ายนะคะ
ดูต้นนี้ที่ลมผ่านน่ะมันไม่น่าเชื่อนะ เวลาลมมันผ่านมันก็จะติด
มันการแต่งก็คือต้องให้มันโปร่ง
อืม เนี่ยลมผ่าน
อันนี้พี่ปลูกระยะเท่าไหร่อะ
โอ้เร็วนั่นเนี่ยอันนี้มันกี่เมตรไหนโน
ระยะ
8ป่ะ สี่วา
หรือว่า
4 วา
สองว่า
สี่วาก็ 8
4 วาก็8 คูณ 8เนาะ ใช่ปะ
8 คูณ 8 เมตร
8 คูณ 8 เมตรเนี่ยค่ะ
อืม
ปีที่7ก็ใบก็จะเริ่มชนกันแล้ว
อืม
เดี๋ยวปีหน้าก็ต้องตัดปลายกิ่งแล้วเนาะ
อืมเอาแสงแดด
ปึ๊บ มาดูดอกใกล้ๆ
ชาวสวนได้ใบต่างไว้นะ
อืมใบตั้ง
ได้กินน้ำ
ไปกินน้ำ
ถ้าทุเรียนมันมีดอกใบมันจะต่างอย่างเงี้ย ที่มองเข้ามาคนเขามองอยู่เขาจะอยู่
เขาจะรู้เลยว่ามันมีดอกใช่ไหม
อ่า
ลักษณะใบมันจะตั้งใช่ปะ
ใช่ ตั้งรับไหนอ่ะ
ต่างใบต่าง
อ๋อ
ขนาดใบมันใหญ่
ถ้าคนที่ดูเป็นเนี่ยเขาจะตั้งใบมันจะตั้งเวลาที่ทุเรียนมีดอก
ใบมันใหญ่มันยังต่าง
เออ เออ
อ๋อมันตั้งแบบรับแสง
รับแสง
ใบยังสวยมากเลยเนี่ยเหีย
อืม
แล้วถ้า เดี๋ยวดอกพอเราก็ดึงใบให้มาพร้อมดอกจะได้ไม่ต้อง นั่น ปึ๊บ
แต่ของเราไม่น่าติดอะไรแล้วเนาะตรงที่ว่าที่เป็นหางแย่จะเป็น
ใบเนี่ยมันโดนแดดทุกใบนั่นเนี่ย
โดนทุก
ใช่
มันเป็นใบที่มีคุณภาพ
ใบไหม เออ
ใบที่มีคุณภาพก็จะโดนแดด
เยอะเหลือเกินก็จะ
โดนแดดทุกใบ
ทุกใบ
สุดดี
เดี๋ยวเราว่ามันตรงช่วงนั้นบ้างหรือเรา
ลองดูไอ้ต้นทึบสองต้นอ่ะไม่มีดอกก็ดีไปตัดทิ้งไอ้โป่งเนี่ยดอกเลย
เออ
อ๋อพอมันทึบมันก็จะไม่มีดอก
แสงไม่เข้า
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าแสงเข้าก็คือจะมีดอก
อืม
อย่างต้นนี้
ดอกมันจะมี
เนี่ยอย่างต้นนี้เราก็มาดู
เนี่ยโป่งๆเนี่ยแดดดอก
โอ้โหแบบ
อลังการหนักนะ
ดอก
ดูว่าไอ้
ดอกทุกกิ่งเลย
สะพรั่งทุกกิ่งเลยอะ
ดูว่าต้นทึบสองต้น
เออ
แต่ก็ไม่เยอะมากนะก็คือกำลังต้นพอดีพอดี
เออ ดีแล้ว กำลังต้นเขาพอดี
สวยมากเลยเนี่ย จะ
ตอนนี้ไอ้ชุดเนี้ยนะใบใกล้ชุดเนี้ยมันจะตรงตรงไหนอ่ะใบอ่อนมัน
ใบใบ
เห็นไหมคะ
ตอนเนี้ยจะเป็นใบแก่พร้อมไหน
ว้าวมาก
มันอยู่หางแย่ไปแล้วใช่ไหม
นี่นะคะ
ก็แล้วแต่เรา
เป็นเรานะ
มันเนี่ยใส่ปุ๋ยมันเนี่ยส่วนนี้
อ๋อ
จะใส่มันจะแตกใบ
ถ้าไปใส่ปุ๋ยช่วงนี้คือช่วงนี้ชาวสวนก็
ดูจะลองไข่ไก่อะ
งดใส่ปุ๋ยดินก็จะไปใส่ช่วง
เราใส่ปุ๋ยดีเพราะว่าเขาจะไม่ให้
เขาจะไปเดินปุ๋ยช่วง
ลูกระยะไข่ไก่หรือ50วันไปแล้ว 55วันไปแล้ว
หลังไข่ไก่ไปแล้วเขาจะเดินปุ๋ย
50 วันไปแล้ว
เพราะว่าถ้าเขาเดินปุ๋ยเร็วนะมันจะแตกใบอ่อนแล้วก็เป็นช่วงวิกฤตของมัน ใช่ไหมช่วงหางแย่ช่วงปลูกไข่ไก่อย่างเงี้ย เกษตรกรจะกลัวกันว่ามันจะร่วง
แตกช่วงนั้นก็หมด
แต่ปีนี้เทรนเขาก็คือถ้ามีดอกพอแล้วก็จะให้ทำใบเลย
ทำใบเลยส่งใบเขาเรียกส่งใบพร้อมกับ
ส่งใบ ใช่
ของมัน
เพราะว่ามันเป็นบทเรียนจากปีก่อนๆเนาะ
จัดการเองโดยตัวเลย เป็นบทเรียนที่เราผ่านกันมาแล้วดีกว่า พอไข่ไก่ปุ๊บ ใบอ่อนมาตุกตักตุกตักตุกตัก
ร่วง
ใบปรุงอาหารได้ถูกใบอ่ะ
ใบ ไม่มีเสือนอนกินเลย หมายถึงว่า
ปรุงมาแล้วทุกใบ
ใบที่อยู่ในต้นสามารถปรุงอาหารได้ทุกใบ คือ เจอแดด
ส่วนอาจารย์
ทุกสวนเลย
ใบ
ทุกสวนเลยนะคะ ทำให้ไม่มีใบที่ขี้เกียจหรือไม่มีใบที่เป็นเสือนอนกินนะคะ
เขาบอกเขาไม่เน้นใบอ่ะ
ใบก็อยู่บนก่อน เดี๋ยวขาแขนมา
สวยมากๆเลยนะคะ
ยืดมาแดดตกไม่
เรามาดูสภาพโดยรวมของสวนนะคะ
โอ้เป็นตะปอ เป็นต้นตะปอเนาะ
น้อยๆไง ลงไปหน่อย
ที่เห็นนี่นะคะ
เกียด
ชาวสวนกำลังคาดโคนเพื่อให้
โอนกันแล้วเยอะ
โปร่งโล่งแล้วก็ จะเอาใบที่เกิดจากการกวาดนะคะ เป็นเศษวัสดุแล้วก็จะเอามาจุดไฟนะคะ ให้มีควันในช่วงเย็นเพื่อที่จะต่อโอให้ต้นพืชนะคะ ทำให้ต้นพืชสร้างพลังงานที่จะออกดอกเพิ่มนะคะ เพราะจะมีบางต้นที่ออกดอกแล้วแต่ยังไม่เสมอนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนให้ต้นพืชต่อโอในช่วงเย็นนะคะ
เมื่อกี้นั่นมาดูเห็นต้นลูกเดียวนะไอ้นี่มือมีดนะ เปิดเดียวนะเอาเกี่ยง
นี่มันเข้าโค้ง
โอ้ต้นนี้มันโปร่ง หูดอกเยอะมากเลยค่ะ
ก็ตัดออก
เห็นไหมคะ
ดอกขึ้นเหลือ
ดอกเดินเยอะมาก
เอาผิด
เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ระยะนี้ที่ระยองฝนตกนะคะ หูดอกแบบพัฒนาเร็วมากนะคะ
แต่พอตังปุ๊บ
มันทึบไปแล้วพอเราแต่งปุ๊บมันมา
อ๋อ พอมันทึบไปมันไม่โปร่ง เวลาที่เราแต่งใบคาดโคนมันโปร่ง อากาศได้ ดอกก็เดิน
เหมือนมาทุกกิ่งเลย
โอ้โห ต้นนี้มาทุกกิ่งเลยครับ
ใบดีเลย
ใบดีด้วยครับ
เล่น
<laughs> ใบดีมาก
เหยียดแค่นี้
แล้วไอ้ เนี้ยว่าชอใบมันตีป่าสมบูรณ์บนไม่กี่ชอ
ออกใบไม้6-7ใบ
หกเจ็ดใบนะที่ว่าสมบูรณ์เนี่ยมันเนี่ย
6-7 ใบ โห
เห็นไหม
แต่เป็นถี่
แตกเต็มที่ ดูช่อใบ สมบูรณ์ ไปดูใบเขาอีก เขาเป็นรอนเป็นไง
แล้วเหียกะว่าจะดึงใบใหม่ตอนไหน
โอ้ยาม
รอนู่นเลยเนาะ รอให้มันไอ้นี่ก่อน เพราะอย่างเงี้ยมันตัน
<laughs>
กำลังดีเลย
ดัน
ไปได้ยาวพอเราไม่ได้ฉีดไอ้นี่เลยคนที่เขาฉีด052อ่ะมันใบมันหมดอายุเร็วนะ
ยาว
โอ้มันเป็นไงมันเป็นไอ้
ใช่
คนที่
ที่กดใบมันกด
ของเราใช้
เร็ว
ใบไว้นะ
10 52 17 ตลอด
เราไม่ได้กดใบนะ
เพราะเราไม่ได้กดใบนะคะ
กดใบมาเรื่อย
มันมีแรมมั่งอะไรก็เรื่อยนะ
มันก็
มันจะไปแตกช่วงลูกเขาลูกกระทานะ
ของมัน
อันไม่อยู่แล้ว
อันไม่รู้
อันไม่อยู่
มันหมดใบเลย
อันนี้คือยังอยู่ได้อีก น่าจะอยู่ได้อีกเป็น
โอ้นี่อยู่ได้อีกนาน
อีก2 เดือนแล้วมั้งเนาะ เดือนกว่าๆลูกเท่านู่นเนี่ยนะลูก
ถึงลูก 60 วัน
60 วันขึ้นไปอ่ะ
60 วันน่ะดึง
นะเห็นไหมเห็นไหม
ค่อยดึงใหม่
ของเราพอความสมบูรณ์อ่ะเนาะอุ้ย
ใบสมบูรณ์มาก ใบถ้าเกิดคนไม่มองเหมือนไม่มีลูกเนาะไม่มีดอกอ่ะ
เออ ไม่มีดอกใบมัน
แต่ถ้าคนดูเป็นจะเห็นว่ามัน
ตั้ง
มีดอกมันตั้งมันมีดอก เนี่ยมันตั้งรับแสง
ส่วนมากก็จะใบอย่างนี้
เอาไปถึงใบนี่ออกดอกดีนะ
ใบอย่างเงี้ยออกดอกง่าย
นะ
ทำใบอย่างนี้เนี่ย
นี่
ใบเล็กเห็นไหม
ถ้าใบเล็กมันจะออกดอกง่าย
ทำใบเล็กกันเยอะช่วงนี้นะเทรนนะ
ใช่
มันก็แค่สองนี่ประกบกันแต่อย่างนั้นมันนี่
ใบเนี่ย
แต่ว่าถ้าเกิดเราทำใบใหญ่
ไอ้ต้นเนี่ย ใบมันเพิ่งบลาด
ดูใบ ถ้า
เสีย
อ๋อ
ใบใหญ่มันก็เนาะ
สลาดไป มันก็เลยยังไม่ใหญ่
3 นิ้ว
ต้นมันไม่ค่อยนั่นด้วยต้นมันป่วย แต่ต้นนี้มันโอ้โห
ใบมันเพิ่งเสียสลาดใบไม่งอกเลยเนี่ย
ดูใบสิ
แต่เดี๋ยวมันจะมาชุดหลัง
ป๊าด
หลอบไม่ได้
รอบไม่ได้มัน ช่วง
เราไม่ได้ทำสารมันเลยตอนนี้ภาคหัว
ใบมันจะมาชุดหลังใช่ไหม
อันนี้ใบมาชุดหลังดอกก็จะมีแต่ว่ายังไม่เยอะ
ใบเพิ่งแก่
เพิ่งแก่
ใบเพิ่งแก่
ดูดิมองดูใบมันผิดกันนั่น
เนาะ
ใช่
ใบมัน
อ๋อ
เหลื่อมกัน
ดูดิอ๋อ
เนี่ยใบเนี่ย
อันนี้ใบมันยังไม่แก่จัดอันนี้ใบมันแก่
นี่ มันมีช่วงจังหวะที่ว่า
ใบมันไม่แก่
ให้เปรียบเทียบ
ค่ะ
แล้วก็มามันก็ต้องมาที่หลังเขา
อ๋อต้นนี้มันยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ครับ
ใช่แต่ว่าต้นทางนี้ดอกจะเยอะ ดูตามลักษณะใบเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า นี่อันนี้ดอก
ถือว่าเต็มต้นนะมองไม่เห็นเนี่ยเต็มนะ
เดี๋ยวพอมันยืดออกมามันก็เต็มเยอะ
ยืดไป
พอยืดออกมาตีไว้ตรงหัวไฟ
ต้องเอาหัวไฟส่องเลยปะเนี่ย
หัวไฟมาบันไดขึ้น เจนมาเช็คมา
อย่างที่พี่เดี๋ยวบอกแหละตรงนี้มันก็ต้อง ช่วงนี้มันก็ต้องแต่งออก
ไปพี่ชาย เอาไปดูประจำเหยื่อปูหน่อย จุก มันจะทุกลัก
สารอาหารมันหมายถึงพวกนี้ นะใบมันยังไม่หนายังไม่เข้ม นี่ม้ายังไงม้าหมังเลยอ่ะหรือ
มาข้างบนนะข้างบน
มาแล้วอยู่ข้างบน ส่วนใหญ่ต้นใหญ่มันจะมานี่กว่า
สูงไปหมดหนังบนอ่ะ
โอ้นั่น
โอ้โหข้างบนนู่นเต็มหมด
ยิบยิบเลย
ยิบเลย
ยิบยิบ <laughs> เดี๋ยวเราก็แต่งไปเรื่อยๆดิ โอ้นี่เดี๋ยวมาดูต้นนี้ เรามามุดดูต้นนี้ พามพาม ใบเดี๋ยวดูใบก่อนนะเหมือนใบเหมือนแบบ ทำไมเธอเหมือนสดใสแบบไม่เหมือนไม่อยากมี
ไม่อยากมีดอก
แต่เดี๋ยวนะมุดเข้าไปข้างในก่อน
<laughs> แต่เธอ มุดเข้าไปข้างไหนอ้าว เต็มกิ่ง
โอ้โหนี่ พอได้ฝนมาแล้วนางยืดแบบ แถมๆเลยอะ
ดูดิ
แบบฟอร์มแล้วฟอร์มสวยมากดูฟอร์มก่อนนะคะ
ดูฟอร์มดูฟอร์ม
ทุกคน
ถึงมา <laughs> ไอ้ปลายกิ่งไอ้สองเอาออกอีก
ใช่ค่ะ ก็จะเก็บเทคนิคเล็กๆมาให้ชมนะคะ ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอฝากนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับมาโนชโค้ชทุเรียนนะครับ ก็ฝากเทคนิคดีๆมาเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วก็เอาไปแก้ไขแล้วมาทดลองกัน มาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับก็ วันนี้ขอขอบคุณครับ